สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างจะพามาซ่อมแอร์รถ isuzu mu เซเว่น นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะไปเริ่มที่ตรงไหนนะคะ นี่นะคะคอมแอร์ของ isuzu mu เซเว่น นะคะ เดี๋ยวช่างทองจะทำการถอดคอมแอร์ค่ะ เพื่อไปเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์ของ isuzu mu เซเว่น นะคะ
เห็นไหมครับหน้าคลัตช์มันขยับได้นะ
เห็นไหมคะทุกคนหน้าคลัตช์ขยับได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปดูให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ
มันหมดอายุนะครับ ก็จะทำการ
เดี๋ยวเรามาดูว่าต้องถอดตัวไหนบ้างนะคะทุกคนเนาะ เราตั้งแต่เริ่มต้นพร้อมกันเลยนะคะ
แล้วก็
ดูตามมือช่างทองเลยนะคะขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะ
ก็ ถอดสาย ถอดสายพาน ถอดสายพานครับ
เราจะถอดสายพานก่อนเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ คลายน็อตนะคะ เพื่อจะถอดสายพานนะคะทุกคน นี่เราซ่อมกันกลางแดดเลยนะคะเนี่ย
แน่นก็หาตัวต่อนะครับ ใช้เป็นแหวนข้าง นะ ผมไม่เคยไม่เคยได้ต่อ
คลายให้ลูกรอกขยับนะคะ ตอนนี้ลูกรอกขยับแล้วค่ะ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหมเนาะ น่าจะเห็น นี่ค่ะ นะคะ สายพานออกแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาถอดคอมกันเลย แล้วก็เอาไปดูนะคะ
ผมก็ถอดสายแอร์นะครับ
คลายน็อตสายแอร์นะคะของ mu เซเว่น คอมแอร์อยู่ข้างบนถอดง่ายอยู่ค่ะ ถ้าอย่างนี้ช่างทองบอกว่าถือว่าถอดง่ายนะคะ ของ mu เซเว่น นะคะ รถแต่ละรุ่นเอาคอมแอร์ไว้ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าบริษัทจะติดตั้งมายังไงเนาะ แต่รุ่นนี้ถือว่าถอดง่ายจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมียช่างพาทำจ้า จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ ช่องเมียช่างพาทำจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะคะ ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะคะ
จริงๆตัวนี้เราไม่ต้องถอดสายก็ได้นะครับ แต่ เราไม่ต้องถอดสายแอร์ก็ได้นะตัวนี้
อ๋อ เราทำได้สองแบบนะคะ ไม่ต้องถอดสายแอร์ก็ได้นะ
แต่ในคันนี้กรณีนี้เราเปลี่ยนตู้ด้วย
อ่า ในกรณีคันนี้เปลี่ยนตู้ด้วยยังไงก็ต้องถอด เราก็เลยถอด เพราะยังไงก็ต้องถอดคอมก็ออกมานะคะ แต่ถ้า ไม่ได้เปลี่ยนตู้ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตู้เลย เราไม่ต้องถอดสายแอร์ได้ได้นะคะ
เรา
เราเปลี่ยนในตัวรถได้เลย
เรา เราไม่ต้องปล่อยน้ำยาออกครับ ก็ถอดถอดน็อตมันถอดน็อตสี่ตัวแล้วก็ถอดสายไฟ
หน้าคาร์ด
แล้วก็ยกขึ้นมาได้
ถอดน็อตสี่ตัวนะคะ
ถอดน็อตสี่ตัวแล้วเราก็ขยับมาตรงนี้ครับ
แล้วก็ขยับคอมแอร์มา แล้วก็ เอาเอาเครื่องมือมาเปลี่ยนหน้าคลัตช์ตรงนี้เลยนะคะ
เปลี่ยน
ไม่ต้องถอดสาย เราก็ไม่ต้องปล่อยน้ำยา ไม่ต้องแวกน้ำยาค่ะ save ค่าใช้จ่ายให้กับเจ้าของรถได้นะคะ แต่ของคันนี้นี่เปลี่ยนตู้ด้วยนะคะ เปลี่ยนหลายอย่าง ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะคะ ในกรณีที่ไม่ได้เปลี่ยนตู้ เราก็ไม่ต้องถอดสาย ถ้าไม่ต้องถอดสาย เราก็ไม่ต้องแวกน้ำยา ไม่ต้องเติมน้ำยาใหม่ นะคะ ทุกคน
ข้างล่างก็ใช้เป็นแหวนข้างนะครับ เอาให้มันได้แก๊กแรกนะครับ ถ้าแก๊กแรกมาก็คือจะออกเลยนะครับ
ทุกคนได้ยินเสียงช่างทองไหมเนาะ ช่างทองบอกว่าหมุนให้ได้แก๊กแรก พอได้แก๊กแรกแล้วก็จะหมุนง่ายเลยนะคะ นะคะ ทำตามได้เลย อุปกรณ์เครื่องมือก็เหมือนที่ช่างทองทำได้เลยนะคะ
นี่นะครับ เสียงแก๊กแก๊ก เราก็ ยกๆไปครับ
เห็นไหมคะทุกคน คลายน็อตออกแล้วค่ะ คลายน็อตสี่ตัวก็ยกคอมออกมาได้เลยใช่ไหมคะ
ออกมา
ถอดน็อตไม่ใช่คลายค่ะ ถอดน็อต โทษทีค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ยกขึ้นมาเลย
ยกขึ้นมาเลย เราก็จะไปถอดหน้าคลัตช์กันค่ะทุกคน ป่าตามช่างทองไปเลยค่ะ ค่ะนะคะ กรณีคอมแอร์อันนี้ที่ต้องถอดเพราะว่าเนี่ยค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนตู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายตู้ให้ดูแวบหนึ่ง ถ้าคลิปเปลี่ยนตู้แล้วก็ถอดตู้ของ isuzu mu เซเว่น ก็ดูคลิปต่อไปได้เลยนะคะ ค่ะ มาเลย เรามาถอดหน้าคลัตช์กันเลยค่ะ เพื่อจะเปลี่ยนหน้าคลัตช์ใหม่นะคะ
นะครับ
ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยเดี๋ยวก่อนค่ะ ทำไมต้องมีไขควงคัดด้วยด้วยคะ
เอางัดไว้
ถ้าไม่งัดไว้จะหมุนตามใช่ไหมคะ
อืม มันจะหมุนตามแล้วมันจะไม่ออก
อ๋อ ต้องมีไขควงงัดไว้อย่างที่ช่างทองทำด้วยนะคะทุกคน
จริงดึงออกก็ต้องออกนะครับแต่ว่าตัวนี้
จริงๆดึงออกก็ต้องออกนะคะ
ไม่ยอมออก
แต่คิด แต่ช่างทองคิดว่าน่าจะเป็นสนิมไหมช่างทอง
อืมสนิมนะครับ
สนิมกินเพราะดูมันแดงมาก หน้าขาต้องไม่แดงแบบนี้
นี่นะครับ
เห็นไหมคะ
อ่าเกิดจากอาการไหม้จากอาการพังนะครับตัวนี้ ลูกยางมันหมดแล้วนะ
ลูกยางหมดสภาพแล้วมันก็คลอนคลอนด้วยนะคะ
มันจับลูกยางไว้
นี่นะคะ เป็นหน้าคลัตช์ตัวเก่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูเปรียบเทียบกับตัวใหม่ด้วยนะคะ ตัวใหม่กับตัวเก่าจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
ข้างใน โอ้ อืมโอ้ย ออกแล้วนะครับออกแบบรวดเร็ว
ออกแล้วค่ะ
ส่วนตัวนี้เราก็จะดูดออกนะครับ จะดูด
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูดหน้าคลัตช์ออกกันนะคะทุกคน มาดูกันเลยจ้า มีอุปกรณ์คือลูกปืน สองอันเพื่อเอาไว้รองเหล็กสามขานี่นะคะ เครื่องมือเหล็กสามขาตัวนี้สำคัญนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เราเอาลูกปืนรองไว้ด้วยนะคะ เพื่อให้เครื่องมือมันเข้าไปได้นะจ๊ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่เห็นไหม มันจะพอดีกับแกนเหล็กสามขาเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวออกนะคะ ทุกคนคอยดูนะตั้งให้ได้ศูนย์ก่อนนะคะ
ออกแล้ว
ออกแล้วค่ะทุกคน รู้สึกไหมเอ่ย เห็นไหม มีช่างถ่ายมุมสูงให้ดูค่ะ ดูอุปกรณ์ด้วยนี่จ้า เห็นไหมคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวก็ออกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ออกแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวมีช่างจะถ่ายให้ดูใกล้ๆ แดงไปหมดเลยเห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกับของใหม่นะตัวนี้คือสายอะไรคะ
สายหน้าคลัตช์ครับ
ตัวนี้เป็นสายหน้าคลัตช์นะคะทุกคน
มันคอยดูด
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเอาของใหม่มาเปลี่ยนกันเลยจ้า นี่ค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ชุดใหม่ค่ะ ของ isuzu ล่องเดียวนะคะ
ร่องเดียว
อ๋อ ล่องเดียวค่ะ โทษทีอีก
ความมันเร็ว
Common Rail
เดี๋ยว
นะคะ นี่คือชุดเก่านะคะ อันนี้คือชุดใหม่นะคะ
ก็จะประกอบ ตัวคอยดูดก่อนนะ
อันนี้คือคอยดูดนะคะของหน้าคลัตช์เห็นไหมคะ
อ่า นี่นะครับ
ตัวใหม่กับตัวเก่าช่าง
ตัวนี้ก็จะลงตรงนี้นะ
แป๊บนึงค่ะ ช่างทองหยิบตัวเก่าขึ้นมาให้ดูหน่อยค่ะ เห็นไหมคะ หันให้มันเท่ากัน อ๋อ เห็นไหมคะ ความแตกต่าง โอเค ค่ะ ลูกค้ารีบ เดี๋ยวเราทำแบบเร็วๆเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ดูตามมือช่างทองเลยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจจุดไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยจ้า ไม่งั้นก็รีดูหลายๆรอบก็ได้ค่ะ จะได้เข้าใจเนาะ เพราะว่าเป็นงานสอนงานซ่อมอะ บางทีเราดูครั้งเดียวเราไม่สามารถ รู้ได้นะคะ มันก็ ในคลิปละเอียดนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่เข้าใจก็ รีดูได้จ้า
อืม ปลายมันยาว อ่าเนี่ยลงแล้ว อืม มาดู ตรงนี้สนิทหรือเปล่า
ไหนคะ ขอดูอีกทีค่ะ ช่างทองชี้ ชี้ช้าๆค่ะ
พอใส่แล้วก็มาดูตรงนี้มันมันเอียงมันอ่ามันสนิทหรือเปล่าครับ
อ๋อ โอเค
แหวนล็อกก็ ตรงนี้ก็ใส่ ใส่อย่างนี้นะ ใส่ตรงนี้เลย นี่มีจุดคัด หน้าคัด
นี่ค่ะ ตัวนี้คือชุดคลัตช์กดลงไปได้เลยนะคะทุกคน
เนี่ยนะครับ
ชุดคลัตช์นี่หมุนได้ทางเดียวนะคะทุกคน จำไว้นะคะ ถ้าใครจะใส่เองหรือว่าเป็นช่างนะคะ หมุนไปทางเดียวค่ะ หมุนกลับด้านไม่ได้นะคะ
แอร์คอมแอร์หมุนได้ทางนี้
เฉพาะคอมแอร์นะคะ หน้าคลัตช์คอมแอร์เนาะ หมุนได้ทางเดียวนะคะ
ของมาใหม่จะมีแหวนรองสองตัวนะครับใส่หมดเลยนะ
มีแหวนรองสองตัวใส่หมดเลยนะคะ
อ่าแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไป นะลูกศรมันให้หมุนไปทางนี้
เห็นไหมคะ เห็นลูกศรไหมคะ นะคะ ลูกศรให้หมุนไปทางนี้นะคะ
น็อต มันเป็นน็อต น็อตล็อกหน้าคลัตช์
ตัวนี้คือน็อตล็อกหน้าคลัตช์จ้า ต้องแน่นไหมคะ
แน่นครับ
แน่นมากนะคะทุกคนต้องแน่นๆนะ นี่ค่ะทุกคนเราใส่หน้าคลัตช์ใหม่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาติดตั้งที่ตัวรถกันเลยค่ะ มาดูต่อกันเลย
ตั้งก็คือ
ตอนนี้เหมือนฝนจะตกค่ะทุกคนดีหน่อยไม่มีแดด
ไอ้น็อตข้างล่างให้เราใส่เข้าไปไว้เลยนะครับ
นี่ค่ะน็อตข้างล่างร้อยไว้เลยนะคะ
เย็น เอามือเอามือหมุนได้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะมันเราจะรู้ว่ามัน
ให้เอามือหมุนนำเข้าไปก่อนเราจะได้รู้ค่ะว่ามันปีนเกลียวไหมนะคะ ว่ามันเข้าเกลียวไหมเนาะ ตอนแรกๆอะค่ะ เราจะสัมผัสได้ใช่ไหมคะ
ถ้ามันเปิดมากเราก็ต้องไปปัดเกลียวไปทำเกลียวให้สะอาดนะ อย่าฝืนขันเข้าไปนะครับ ยิ่งขันเข้าไปเรื่อยๆมันก็ยิ่ง เกลียวมันก็ยิ่งจะล้มไปเรื่อยนะ
อย่าให้มันปีนเกลียวอย่าให้เกลียวมันล้มนะคะ สำคัญเหมือนกันนะคะน็อตพวกนี้เพราะว่าเราใช้งานไง เป็นรถใช้งานค่ะ
อ่าถ้ามันเหลือแค่นี้เราค่อยใช้ประแจ ล็อกให้แน่นเลย เอาตัวล่างก่อนนะ
หั่นตัวล่างก่อนนะคะ
ให้ตัวล่างแน่นก่อนนะ อืม เดี๋ยวนะ น้ำเรียบร้อยใส่สายพานนะครับ
เราติดตั้งคอมแอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่สายพานกันด้วย ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
ตัวตั้งจะอยู่ตรงนี้นะเราก็ขันเข้านะครับ
เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เออลูกรอกตั้งสายพานเอครับ
ลูกลอกตั้งสายพานเห็นไหมคะทุกคน
มาหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มันจะขึ้นมาขึ้นมา
หมุนเข้าไปเรื่อยๆ ตอนที่เราเอาออกเราก็หมุนออกใช่ไหมคะ
อืม แล้วก็ประมาณนี้นะ ก็ล็อกเลยนะก็คือมันจะกดด้านนิดนึงนะ
เสร็จแล้วเราก็มาล็อกที่ลูกลอกเหรอคะ ใช่ไหม
ครับล็อกที่เบอร์สิบสี่นะ
ขอดูหน่อย
อ่ะ ย้ำย้ำทีนึง
ย้ำให้ตึงด้วยบล็อกนะคะ
ให้ตึง โอเค
ต้องแน่นนะคะ
ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนโอลิงนะครับ
ใส่สายจ้ะ นี่ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดู
นี่นะครับเราใช้ไม้นะ แทงเข้าไปเลยนะครับ
จะ ลิงก์ค่ะ เอาลิงก์ออกนะ
ไม้มันไม่คมนะ
จริงๆ ถ้ามีเข็มกลัดจะดีนะทุกคน แต่ช่างทองหาเข็มกลัดไม่เจอ
ตอนแรกมันคมแต่ตอนนี้มันอ่อน ก็ใช้ไปแทง แต่ถ้าเป็นเหล็กมันจะเป็นรอยนะจะไม่ค่อยดี
ไม่แนะนำเหล็กเนาะ เข็มกลัดอะค่ะ จิ้มแล้วเอาออกเลย แต่ช่างทองหาเข็มกลัดไม่เจอแล้วลูกค้ารีบก็เลย ถ่ายแบบนี้ให้ทุกคนดูนะ ถ้าเป็นเข็มกลัดตัวใหญ่ๆจะดีค่ะ สำหรับจิ้มโอลิงออกนะ รถ อืม เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ
แบบนี้นะครับ
ฝั่งนี้ก็ต้องเปลี่ยน ถ้าเราถอดเราต้องเปลี่ยนทุกครั้งใช่ไหมช่าง หรือว่ามันมีอายุการใช้งานอ๋อ
เปลี่ยนครับถ้าถ้าถอดนี่ถือว่าได้อายุแล้วครับ
ถ้าถอดก็คือต้องเปลี่ยนโอลิงด้วยเลยเนาะ
เพราะว่าถ้าใส่มันจะไม่เหมือนเดิมนะ เราก็ได้ครบแล้วนะ มาดู ตัวนี้ใส่ยากใส่ง่าย จะเรียบร้อย
ขันน็อตเข้าค่ะทุกคน
น็อตก็ไม่ต้อง เอาแค่ตึงนะครับตึงพอ โอเค
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลองรถให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองหน้าคลัตช์กันนะคะ ที่เราเปลี่ยนไปนะคะ หน้าคลัตช์คอมแอร์ เดี๋ยวรอให้ช่างทองสตาร์ทเครื่องรถก่อนจ้ะ เราก็จะไปเดินไปดูหน้าคลัตช์กันนะ เนี่ยตอนนี้สตาร์ทเครื่องรถแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ลองแล้ว ลองรถแล้วใช้ได้ค่ะ แอร์เย็นนะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมมาจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง ให้ช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจผลิตผลงานดีๆต่อไปจ้า สวัสดี สวัสดีค่ะทุกๆคน เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ